สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวพิมพ์สิมา รีวิวการเฮ็ดกินนั่นพันข้าวปุ้นกับปลากับปลาเผาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนมื้อนี้สาวพิมพ์ นำโมสิมารีวิวการเฮ็ดกินอืม
นี่ก็อันนี้ถ่ายลง
ปลาเผา
YouTube บ่ได้นี่
อืม
เอ้ย
มาเบิ่งนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เห็นยังนี่เห็นน้ำจิ้มบ่
โอ้ยสั่งคนดี
เห็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพันกับปุ้น อันนี้กำลังกำลังเผาปลา กำลังเผาปลาพ่อแม่พี่น้อง อันนี้กำลังเห็นน้ำจิ้มอันนี้นะ ขัวน้ำตาลซะก่อนน้ำจิ้มก็เลยเป็นแบบนี้
ไปเอื้อยเจ็บขาเนาะเอื้อยเจ็บขาเอื้อย
เอาอินกินนำกันเด้ออันนี้อัน แม่อันพ่อของอันบาลาวสาวปิ่นสวัสดีกล้องนะแม่
โดย สบายดีพี่น้อง
ให้กินอันปลาพาน้ำกันเด้อมื้อนี้
ที่มากินปลาเผาสามัคคีกับเพิ่น
เออเออจังหน่อยจะกินนั่น
พี่น้องเออกินปลาเผา
กินปลาเผาพันกับพุ่น
ปลาตะแซ่บเนาะ
อืม
แซ่บ
ตั้งจักวงแล้วมื้อนี้นะซองพอได้เนาะ
สบายดีมาเด้อพี่น้อง
อันนี้พ่อไอ้ลัง
ย่างปลาสามัคคีมาพี่น้อง
อันนี้อัน พ่อของบ่าวลาวสาวปิ่นเสียยังปวดปวดปะปะ
กินแซ่บๆพี่น้อง
มีแต่คนโสด
มาใส่ปะ
อืม
โสดเตี้ยนี่นะ
โสดนั่นแหละสามคน
ปี๊บโสดแท้โสดว่า
สาม
แต่มันยังนางข้างๆนี่โสดบ่
พี่น้องเอ้ยข้างท่านนี้มีแต่คนโสด
สามคน
พี่น้องเอ้ย
จะกินตั้งหัวม่วนขนาดเลย
ว่า อันผู้แซ่บก็กินครับใหญ่พี่น้องเบิ่งแน่
ทั้งแสบทั้งม่วน โสดนะจักไผนางข้างๆนี่นะนี่ผู้
ใจ
ผู้เสือขาวนี่จักไผเนาะนี่
อ่ะว่ากันจะเป็นยังเราไป
เอ้ยนะของเขาโสดเลยเนาะ
เออเขาโสดอะไร
กินหาหกคนกับแซ่บ
ว่าตามโสด บ่ได้หาว่า
เอาห่อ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 
ความจริงมั้งเอ้ยว่าความจริง
กินไปแต่แซ่บแท้ๆ กินกับกินทั้งขาวพ่ออีกว่า
แต่ว่าตาเออเต้นขาวเต้นกระปุ้นพี่น้องเอ้ย
ข้าวปุ้นกับหาหกโลพุ่น ปลากะสี่โต
ปลากับปลาย่างปลาเผา บ่ได้มาเขาก็กิน
ปลากะสี่โตพุ่นเด้อ
อารมณ์เสียแท้ห้องนี้นะ
ได้มาปุ้นกินกระปุ้นเออ
อันนี้ตัวนี้
มาพี่มาหาแม่ลูกมาพี่
ตัวนี้นะวงที่สองพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเอานี่ จักแสบจักนัวสำได้นี่
ลางลงแม่
มาลืมบึมบัมมาลืมบึมบัม
สบายดีพี่น้องเจ๊เกาเหลา
เจ็บแล้ว
บ่มีสายง่ายเจ๊เกาเหลาอีก
อืม
อันนี้ค่ะ
อันนี้เจ๊
เจ๊ยังอันนี้เจ๊ดำบ่
อันนี้หมองมัน เจ๊มือตะกะดาเจ๊ดำคนที่สองบ่ คนที่หนึ่งอยู่โรงพยาบาล
กำลังสิเบิดละตัวหนึ่งอันนี้ก็ได้
มาเด้อโม่เอ้ยมาเด้อ
เอาพักจานหนึ่งไปให้สนะโห
พี่
มันเนาะ
มันบ่มีหมองว่าง ลงไปหลุมซะ
กินไปแต่แซ่บอะไรแต่ละคน
อืมแซ่บเอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินกันเด้อ
มีแต่ผู้จ่อยๆกินหมักกินแต่ปลาเผา เบิดสามสี่โล ข้าวปุ้นอีกก็หกโล ก็สิเบิดโลเบิดถามเบิ่งนำกัน
ถ้าเบิ่งบัดถ่ายบ่
เออเบิ่งมาถ่าย
สิเรือหรือบ่เรือสิ
มันสิเหลือแต่ก้างมันสิเหลือแต่หยัง โอ้ อันนี้ก็แขกได้รับเชิญนี่ข้างหลังนี่ โทรศัพท์ไผดัง
บ้าเลย
โอ้มาแต่กินจนลืมเสียงโทรศัพท์ ความแซ่บจักสำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
อยากเลยนะบ่บอก
เออ
แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
แซ่บแซ่บ
อืมอยู่นำกันเด้อบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นตอนเที่ยงหรอกตอนบ่ายๆ
เป็นง่ายโดกำลังช่วย
อืมง่ายโดกำลังแซ่บกำลังหิวเด้
กำลังหิวหิว พี่พักกระซ้ำมันเลยสิ
ผักกระซ่องกระซ้ำพุ่นน่ะ
อืมพี่กระซ้ำตัวที่ ซ้ำตัวที่สอง
มันมืด เออ โอ้อันนี้น่ะเสื่องผักกระซ้ำหนึ่งสองไม่รู้นี่
อย่าอย่าบ่ทันเด้
เพิ่นย่านบ่อิ่มเพิ่นว่า
อย่าบ่อี
แน่ไม่ได้กินบ้า
เจ้าอิ่มเลย
พริกไห้เด้อปลานะกูย่างมานะ
ยังไม่กินอยู่นะ
เจ้าอิ่มบ่เฮือว่าจังได
กินแล้วก็ คนกินบ่หลาย
อืม
กินบ่หลายให้บ่จักโล บ่สองโล
ไปกินแล้วโอ้ยมันสุกแล้วนี่
เอามา
เอามาแล้วคันสุกแล้วเอามาโลด
ให้เขาก่อนแม่เขาหมดแล้ว
เอาแบ่งให้เจ้าคนละครึ่ง
เอามาให้ท่านนี่กินบ่อั้นนี่
บ่ทันได้ถึงท้องกัน
อืมน้ำพันได้ครึ่งท้องว่าซั่น
มาเด้อทางไหนปลาน่ะสุกแล้ว
ประมาณหกโลว่าซั่น
เมื่อไหร่
จังสิครึ่ง
ยังแล้วอยู่ไหน
ฮะ
อ้าวมันสิย่อยใส่หัวกันแล้วเอาเอาเอา
มันอะไรอ่ะเหม็นต้นนึง
เอามาเพิ่มนี่มาเสริมนี่
มันหอดมันลวก
อ่ะโลที่เท่าไหร่น่ะนะ
โลที่สามแล้ว
โลที่สาม
ที่สาม
ว้าโพดว่ากินเนาะ
อืม
จะแสบตะนัวเลย แล้วคิดอิ่มแล้วไปกล้วยลูกก่อนเด้อ
มันทำหาเบิ่งก่อน มึงขาแรกสิหาเบิ่งก่อน มันสิโทรหาเด้อ
โลที่
อ่ะสุกแล้วมันแขนได้ปะแซ่บอ่ะ
โลที่สามเก้าก็มา
โห โลที่สี่แล้วตอนนี้นะ
ไป
มันเย็นมาแซ่บได้จะเอาให้มันได้สบาย
เอาไว้แล้วบอกกิน
ไปแล้ว
มันบอกกิน
พอกินเอาไว้แล้ว
เออเออ
แม่เขาบอกอีเพียง
ได้ ตัวหนึ่งบ่
บ้านในเตาหันแล้ว
ไปมันก็ใจ
ไปเนี่ย
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปวดหัวปวดเวลาคือเกิดเป็นอะไร
แม่ใหญ่สิกินบ่
เออสิเบิ่งก่อน
บ่
แต่มันลงอยู่อ่ะบางเถื่อเขาเลือกแต่คะแนนเขาก็พิมพ์ใส่ แล้วนั่นเด้
บ่ได้บ่เจอ
นกเห็นอยู่ลูกมึงทางหลังนี่ นั่น
ต้นนะ
โมวิไปใส่แหละ
โอ้ย
โอ้ยเข้าใจ
เอาไปครับเป็นน้องสโนมาหลัดลัดหันเด้อ
ไผ
ขาไปแต่งการเนี่ยก่อน
ไอ้ตันนั่นเด้มันได้เมื่อบ่
มันมันนอนอยู่หน้า
เออบริคายมันมันบ่หอม
บักหลังเด้
เออเออขับลัง
เป็นสั่งเลยเนี่ย
นางนั่นมาถามหน่อยบ้าง
มา เข้ามาปองมา
นางมาวงที่สองบ่อิ่ม
มาหาตัวใหญ่คำใหญ่แท้
แซ่บสิ
พี่เพอบ่
โอ้
กินข้าวยังบ่ทันเช้าอยู่บ่
ห้อมปอด
มันจากโลแล้ว
ไม่ได้โดนห้อมปอดแล้วเนาะ ว่องจะดักกับคิดอิ่มแล้ว
กินพันกับปุ้นพี่น้อง
ปลาเผา
มะพร้าวพร้อม
พักเอานะพักกระโดดกระเดกก็ไม่เนี่ย
ว่ามาทางนี้มืดเลย
มันอยากแก่
อาจจะมีมือ
โอ้ยตาย
เบิ่งแน่ผู้น้อยนี่หายผู้น้อย
เอาปลากระโดด
ผู้น้อยนี่ก็สามโลเดียวบ่
ผูกพนาไปแหงกระมนขึ้นมาต่างหมู่
สามโลพุ่นน่ะ ทางมา มันจะ
นกนก
มันจะถิ่มมาลงแจวหันจากนั้นน่ะ
มันจะไปเอามามากินนำได้นะ ได้โหลดเอาลงในมันครับ
บอกเมื่อมันขนมเด้
เออ
โดยโดย
อืม
น่ายังโม
สบายดีลูกล่ะ สบายดีสบายดีลูก
ไปนั่นภาษาอินรับโปรโมทเจ้าของเราพร้อมโสดหมดสามแล้วว่ะ
ช่วงนี้บ่มีคนโสดแต่มีแต่คนใหญ่
นั่นนี่ นั่นนี่มันมีคนโสด
มีแต่คนหน้าตาดี
มีแต่ผู้หน้าตาดี
เขาก็เลยบทสวด
โอ้ย โอ้ยมันอยากหายมา
ซักไม่จะมาแบบกันเลย
สุดท้ายยังเหลือจักคนอ่ะเนี่ย
ไม่ถ่ายบัตรกันเลย
ยังเหลือสามสี่คนพี่น้อง
คนตกท้ายก็
กินแท้กินว่ากินจะลูกบ่ได้จักสำใด
กินจนไปบ่เป็น
เออกินจนไปบ่เป็น
คุณนี่ขึ้นขึ้นจะให้มันได้หุ่นทำกัน
อืมอย่าให้มันตู้สำคัญหุ่นละกินนี่
เพราะว่าอยู่ในวงนี่ไม่ผู้เดียว
บ่มีไผยอมไผ ทั้งร้านกับปุ้ยเซ็กซี่ใส่ทั้งก้นนี่พู หมายืน
หมา แขกบริรับเชิญว่ามาเพื่อน
อันผู้น้อยๆนี่แห้งเต็กนี่
อืมผู้นี้น้ำหนักได้ที่แล้วกำลังสิจำกัน
เออกำลังได้ที่ผู้นี้นะ กำลังได้ที่ เพิ่นว่ากินให้มันซ้ำแม่เพิ่นว่า
ไปกินข้าวปุ้นยังมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้องแซ่บ
จัก
ยังบ่ยา
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ยากินหลายแซ่บดอกเลยแซ่บ
โพดโพดว่ากินเด้อ ยังก็บ่ยังเพิ่นว่ากินให้เบิ่งหั่น
เออ อืมแซ่บแซ่บโหเจ้าบ่ยัง
ป้าเบิดเท่าไรโลบ่
เบิดหลาย
มัน
หิว
โล
แซ่บโพดโพด
กินจะไปมันแซ่บพี่น้องเอ้ย
ไม่หิวของคงจะได้กินเท่านึง
กินก็กินง่ายเด้อเนาะ
มันอยู่ บ้านไปบ้านใกล้เมืองมันเลยหึงอย่างพ่อ
บ้านนอกเขาในเมืองไปซื้อมากินบ่ว่าสิไปฮอดบ่
เออเพื่อนจะไปฮอด
เปิดยาเวลาไปได้บ่
เออ ปิดท้ายด้วยคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดกระดิ่ง ขอบใจ